Enlight Property โดยคุณนินซี่ คุณโอ๊ต และคุณแชมป์ เปิดตัว Villa Barerra พูลวิลล่าสุดหรูมูลค่ากว่า 34.5 ล้านบาท ตั้งอยู่ใกล้เขาพระตำหนักพัทยาบนที่ดิน 136 ตารางวา ขนาด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ พัฒนาภายใต้แนวคิด One and Only Residence บ้านหนึ่งเดียวไม่ผลิตซ้ำ ออกแบบสไตล์มินิมอล เมดิเตอร์เรเนียน เชื่อมพื้นที่ภายในกับสระว่ายน้ำส่วนตัว โดดเด่นด้วยพื้นหินธรรมชาติทั้งก้อน เฟอร์นิเจอร์ไม้ ash built-in และผนังดีไซน์พิเศษ ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าระดับบนที่มองหาทรัพย์สินไอคอน เพราะมูลค่าในระยะยาว สะท้อนเทรนด์อสังหา luxury พัทยาที่เน้นความ exclusive และอุปทานจำกัด
เราในนามบริษัทคับกรุ๊ปนะคะ เราคือผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพื่ออยู่อาศัยค่ะ และต่อยอดการลงทุนในระยะยาวนะคะ แนวคิดในการสร้างบ้านของเรานะคะ เราสร้างด้วยหัวใจค่ะ เราสร้างด้วยหัวใจค่ะ หัวใจที่ใส่ใจในทุกๆรายละเอียด ใส่ใจในทุกๆคุณภาพ เพื่อให้บ้านหลังนี้ได้มีชีวิตและมีหัวใจขึ้นมาค่ะ ทุกๆ ครั้งที่เราจะสร้างบ้านคำถามของเรา โจทย์ของเราคือ บ้านหลังนี้มีคุณค่าต่อคุณยังไง เราไม่ได้เริ่มต้นจากฟังก์ชันการใช้งาน หรือว่าเราไม่ได้เริ่มต้นจากแผนคำนวณว่าคุณจะได้ return เท่าไหร่ แต่เราเริ่มต้นจากใจเลยค่ะ เราอยากสร้างบ้านหนึ่งหลังให้มีความแตกต่าง แตกต่างด้วยเอกลักษณ์ unique มีรสนิยม และสิ่งนี้ค่ะ จะทำให้บ้านที่ผู้อยู่อาศัยได้อยู่เป็นความรู้สึกความอบอุ่นที่จะเกิดขึ้นค่ะ
อย่างในเรื่องของแรงบันดาลใจเลยค่ะ
แรงบันดาลใจนะคะ แรงบันดาลใจของการสร้าง Villa Barerra นี้นะคะ เกิดขึ้นจากความเชื่อค่ะ ความเชื่อที่ว่าธรรมชาตินะคะ สุดท้ายแล้วคนทุกคนความสุขที่เกิดขึ้นคือการได้กลับสู่ธรรมชาติค่ะ ความสุขที่บริสุทธิ์ที่สุด เมื่อเราได้เจอธรรมชาติ ธรรมชาติจะส่งต่อความสุขนั้นให้ตัวคุณเอง และจะทำให้บ้านหลังนี้ มีความสุข มีความอบอุ่น มีชีวิต มีหัวใจเกิดขึ้นค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ อันนี้ต้องเรียนตามตรงเนาะ การที่จะสร้างบ้านหนึ่งหลังให้มีชีวิต แล้วก็มีหัวใจมันไม่ง่ายเลยค่ะ เราต้องใช้ทั้งจิตวิญญาณ ใช้ทั้งแสง ทิศลม ต้นไม้ทุกต้นที่เราเลือก ใบไม้ หินทุกก้อน สัมผัสของหิน สัมผัสของสี สัมผัสของ texture ทั้งหลัง องค์รวมทั้งหมดจะทำให้ ครอบครัวอยากจะกลับมาอยู่บ้าน เมื่อทุกๆคนอยากจะกลับมาอยู่บ้าน มันจะเป็นพื้นที่พักกาย พักใจของคนในครอบครัว และจะสร้างให้ครอบครัวสมบูรณ์ค่ะ สไตล์ของบ้านนี้นะคะจะเป็น Minimalized Mediterranean นะคะ ก็คือได้ inspire นะคะมาจากความเรียบง่าย Quiet Luxury นะคะ ซึ่งการอยู่อาศัยในบ้านที่เรียบง่าย แล้วก็มีความอบอุ่น มันจะทำให้เราอยู่ แล้วเราก็อบอุ่น มีความสุข ส่งมอบความสุขนี้ให้กับผู้อยู่อาศัยร่วมกันได้ค่ะ
ว่า ทางคับกรุ๊ปของเรานะครับ ตั้งใจที่จะสร้างบ้านกลางเมืองให้ผู้อยู่อาศัยได้ใช้งานได้จริง เดินทางได้สะดวก ใกล้ทะเลอย่างที่ Villa Barerra ที่นี้นะครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ห่างจากWalking Street เพียงนิดเดียว แล้วก็ พัทยาบีชกับจอมเทียนบีชก็สามารถเดินทางไปขับรถไปไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงแล้วครับ ที่ตรงนี้ที่ Villa Barerra ตั้งอยู่ เป็นที่ที่ถือว่าแพงมากๆ มีมูลค่าสูงมากๆในพัทยา เราเลือกที่แห่งนี้ด้วยบวกกับสไตล์บ้านที่เป็น luxury ที่เป็น มีมูลค่าก็จะบวกให้บ้านนี้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นครับผม
หนึ่งค่ะ พื้นที่ที่เราให้นะคะ ใจกลางเมืองค่ะ เนื้อที่ที่เราให้นะคะ 136 ตารางวาค่ะ เชื่อว่าใจกลางเมืองขนาดนี้ แทบจะไม่มี developer คนไหนที่ให้พื้นที่ได้กว้างขนาดนี้นะคะ
อืม ใช่
พื้นที่ใช้สอยนะคะ 400 ตารางเมตรนะคะจำนวนห้องจะอยู่ที่ 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำค่ะ ความเด่นของสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำของเรานะคะ ยาวถึง 13 เมตรค่ะ ซึ่งเป็นการใช้งานได้จริงค่ะ
เป็นระบบเกลือแล้วก็ กระเบื้องที่เราเลือกใช้ก็คือจะไม่เหมือนทั่วไปนะครับ จะเป็นกระเบื้องที่เล่นลาย คือทุก detail ของบ้านเราจะใส่ใจในรายละเอียด เรา craft จริงๆ craft แต่ กระเบื้องกับหินทุกชิ้นกระเบื้องรอบสระว่ายน้ำก็จะเป็นหินธรรมชาติอยู่แล้ว ใช่ก็คือใส่ใจทุกรายละเอียดครับผม
ทำไมถึงต้องเป็นบันไดวนใช่ไหมคะ อันนี้ต้องบอกเนาะว่ามันคือสไตล์ของบ้านนะคะ บันไดวนเนี่ยมันสื่อถึงความ connecting ให้กับตัวบ้านเอง แล้วก็เป็นความ luxury ที่เชื่อว่าเป็นกิมมิคของบ้าน แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่ดีของบ้านเลยค่ะ ก็ขอฝาก Villa Barerra นะคะ บ้านที่ทำด้วยใจ บ้านที่มีชีวิตและหัวใจค่ะ
โอ้โฮวันนี้รู้สึกประทับใจมากนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเอเจนต์เนาะที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้เวลาสำคัญนะคะมาชมบ้านของเรานะคะกับวิลล่านะคะบาเลล่าหลังนี้นะคะเราแล้วก็ทางผู้บริหารเนาะทางเจ้าของโครงการเนี่ยก็ร่วมมือกันนะคะที่ตั้งใจจะทำให้บ้านหลังเนี้ยได้ออกสู่สื่อถึงเอเจนต์นะคะแล้วเอเจนต์เนี่ยจะได้มีบ้านดีๆไปขายด้วย
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะพี่โอ๊ตว่าไงบ้างคะกับ
ครับ
หลังจากที่เห็นเอเจนต์เยอะๆวันนี้
โหวันนี้คือตกใจมาก ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับพี่ๆเอเจนต์บริษัทเอเจนต์ทุกๆท่านแล้วก็พี่ๆสื่อทุกๆคนนะฮะ คือเราต้องการจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ในพัทยา
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วบ้านหลังนี้ก็แตกต่างจากหลังอื่น
อืม
อย่างที่ทุกท่านเห็น
ค่ะ
เข้ามาจะรู้สึกอบอุ่นรู้สึกเหมือนเป็นสปารู้สึกเหมือนได้ energy พลังบวก
อา
เพราะเจ้าของบ้านเนี่ยเขาทำด้วยความรัก
ใช่ค่ะ
ความศรัทธาในสิ่งที่เขารักมากๆอ่ะนะฮะมันก็เลยทำให้เราสัมผัสได้ถึง
อืม อืม
energy ตั้งแต่เข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วนะครับเฮียโอ๊ตแล้วก็เฮียแชมป์คุณนิชี่เนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตลาดอสังหา ให้กับนักลงทุนต่างชาติให้กับนักลงทุนคนไทยได้เห็นว่าคุณซื้อบ้านกับเราให้ทีมเราบริหารดูแล
ค่ะ ค่ะ
ซื้อไม่พอเราหาผู้เช่าให้เราทำการตลาดให้คุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จบทุกอย่างในที่เดียวกับเฮียโอ๊ต Enlight Property ครับ
ค่ะต้องบอกนะคะว่าทางเนี้ย Enlight Property เองอะค่ะเราก็กำลังจะมีโปรเจกต์ในเรื่องของ Enlight Production House ค่ะ
ใช่
ที่เราทั้งนะคะรับฝากซื้อฝากขายยังไม่พอนะคะดูแลการจัดงาน
ใช่
Open House ด้วยค่ะอย่างงานวันนี้พวกเราก็ดูแลในการจัดงาน Open House ให้นะคะเรามีทั้งช่างภาพนะคะทีมสื่อพี่ๆสื่อที่มาในวันนี้นะคะรวมถึงนะคะทีมการตลาด
ใช่ ครับ ทีมการตลาด
ทุกอย่างเรียกว่ามาที่เราเนี่ยถ้านักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ท่านใดที่กำลังมองตลาดพัทยาหรือว่าตลาดที่ไหนก็ตามนะคะแล้วอยากได้ทีมนะคะที่ไปช่วยเริ่มต้นนะคะตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
หรือกระทั่งทีม production ที่รับถ่ายทำนะคะแล้วก็สัมภาษณ์
ครับ ครับ
นะคะแบบนี้ทีมพวกเราก็อยากจะฝากบริษัท Enlight Production House ไว้ด้วยค่ะ
ใช่ จบที่เรานะครับทุกอย่างเลยนะครับคุณแชมป์ว่าไงครับงานวันนี้
ครับผมก็ทุกท่านพูดไปหมดแล้วนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณ พี่ๆเอเจนต์นะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับ ใจดีน่ารักนะครับ
ใช่
ดูแลอย่างดีเลยนะครับ ฝาก Villa Barerra ด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับทุกคนใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นเอเจนซี่หรือเป็นใครก็แล้วแต่อยากเข้ามาชมบ้านหลังนี้เราเปิดให้ชมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่รายละเอียดด้านล่างเลย
ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับทั้งนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะและผู้ที่ซื้ออยู่อาศัยเองนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะบ้านหลังนี้ตั้งอยู่นะคะถนนทัพพระยาซอย5ใกล้กับ Walking Street ค่ะเพียงแค่2กิโลนะคะนั่นหมายถึงถ้าคุณมีบ้านที่เป็น asset นะคะแล้วอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวขนาดนี้นะคะการที่คุณน่ะซื้อไว้ลงทุนคุณจะสามารถปล่อยเช่ารายวันได้
ครับ
นะคะด้วยบ้านเนี่ย stand alone ด้วยการทำปล่อยเช่ารายวันค่อนข้างสะดวกค่ะ
ครับ
และที่สำคัญบ้านหลังนี้มีจุดขายสำหรับนักลงทุนค่ะเฮียโอ๊ตที่เฮียโอ๊ตพูดว่าเป็นบ้านพลังงาน
ครับ
เฮียโอ๊ตสัมผัสอะไรที่บ้านหลังนี้เหมาะกับเฮ้ยนอกจากปล่อยรายวันแล้วสำหรับสายพลังงานเอง
ครับ
ก็เหมาะที่จะมาใช้
จริงๆเรามีโปรเจกต์ต่อเนื่องด้วยครับก็คือจะทำที่นี่เป็นเขาเรียกว่า healing
ค่ะ
นำทำ grounding เพราะหินทั้งก้อนเลยเนี่ยเป็นหินที่มาจากภูเขาแล้วมาสกัดให้เป็นแผ่นเล็กๆแล้วเวลาเราถอดรองเท้าเนี่ยนะครับแล้วก็เดินในบ้านเราจะรู้สึกเหมือนถ่ายประจุไฟฟ้าพลังงานลงไป
อืม
มันก็เลยทำให้บ้านหลังนี้ต้องเป็นเจ้าของจริงๆที่เข้าถึงเรื่องนี้
อา ใช
แม้แต่นักล่งทุนเองที่ชอบเรื่องนี้เขาก็จะมาซื้อไว้
ค่ะ
แล้วทีมงานเราก็บริหารต่อนะฮะ
บริหารปล่อยเช่าให้ด้วย
ต้องอธิบายอย่างนี้ครับนักลงทุนบางคนเนี่ยมีเงินมาซื้อแต่ไม่มีทีมบริหารทีมงานเราก็บริหารปล่อยเช่ารายวันให้ปล่อยเช่ารายเดือนให้นะครับกลายเป็นว่านักลงทุนเนี่ยได้รายได้จากทางทีมงานของพวกเราด้วยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากนักลงทุนนะคะสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยเองนะคะกำลังมองหาบ้านตากอากาศนะคะที่ให้ความเป็นส่วนตัวสูงนะแล้วก็มีความ unique ไม่ซ้ำใครนะคะต้องที่นี่เลยค่ะ Villa Barerra ค่ะ
ครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ